กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพ้อกับซ่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็มาเฮือนพ่อใหญ่จ้อยแม่ใหญ่จื้นอีกแล้ว มาเห็นสร้างกับกูกังกะอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังก่อเนาะกำลังสิแล้วเด้อเด้บิ่งทางนี้เนาะ
เราไฟใหม่
สวัสดีพี่น้อง
<laughs> อืมหลังจากบ่เห็นกันหลายมื้อเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มกับมุกบุกดำไห้ดำนาพี่น้องเอ้ย
แล้วเราบ่น่าใช้
แล้วแล้ว
เออใครอยู่เนาะเนาะ แล้วไว้เนาะ
อืม
ลุก
ดำแล้วเลยยังแต่ตะกร้าไห้เดียวก็เลยบ่ดำซ้ำ ตะกร้าผัดกะมันยังลายอย่าคือข้าวหวานเนาะ
แม่น
หักที่ได้มันสิได้เกี่ยวอยู่บ่มันถี่ๆนี่
คะแนนมันถี่เกินกับเริ่มกระเจียวกับเจียวเขามากล้าคะแนนเฮาอะนะเฮาก็ใส่ปุ๋ยใส่นะเฮาให้พอมันก็เป็นหมากอยู่ดอก
อืม เออ เอาลงมาไว้ให้พ่อแม่ มาไว้ลุ่มพู้น บ่ได้อยากเมื่อบ่เนาะสร้างนี่เนาะ ฮะ
กระเทินแหละคนเอา
อืม อดเอาอดเอา
บอกบอกบอกอันทีมงานเฮาแล้วผมผมมีครอบครัวแล้วอดเอาเด้อ
เออ ผู้ใดครอบครัวผู้ใดมีครอบครัวให้อดเอาเด้อติ
อดเอาซะก่อน
เฮ้อ แต่อยากหัวเนาะอันกะอีต้นอันอ้ายหยังเกาะ
ไม่ได้
อ้ายด่าง อ้ายด่างและเรามีครอบครัว
ไม่ดู เขาชอบไก่ หน่อยเอากลับไปทางนี้
อืม สร้างเฮ็ดคักอยู่แล้วสร้าง เฮ็ดมาตรฐานอยู่แล้ว ป้าเตอส้มแต่ไอ้ด่างน่ะบ่เฮาเด้บ่าวตายวะ ว้ายก็เริ่มพาวเอาติเห็นบ่เขาแต่งงานวันซืนนี่นั่น
ไว้ต้นแต่ไอ้ด่างครับพ่อเอาดิ
เออ อีต้นแต่ไอ้ด่างนะบ่เพิ่นว่า ก็อีต้นทุกคนหั้นแหละเนาะ
เร็ว เร็ว เอายาไปกินนี่
เออ
เร็ว
พอพอไว้พื้นน่ะนะพุ่น เออ
คนเดียวยาไปกินนี่
มื้อนี้อีแม่ก็มาแล้วมื้อนี้
ยัง เนาะ
ไปไปไป
ไม่เสีย
มาคนน้ำนี่ไป
คนตุกเป่า
ลูกเป่า
เอาแหละอ๋อยังไงนี่
ไปไป แล้วเราหมอคำเลย
ข้าวโพด โอ้ยข้าวโพดเพิ่งมาฆ่าแขกคน
พาแขวเด็กหน่อยบ่
อืม
อันนี้เห็ดหยังปลาลูกไหนกว่าลูกนี่เด้นี่เด
เบิ้งนี่นี่ สวัสดีปลาลุงไว้ลูก
้ ให้ลูกหลานไปไปไป
สวัสดีปลาลุง
ไปไป เนยน้อย เออ
อืม สวัสดีพี่น้อง
เออ สุกเสวยสิไปไสละน่ะ โหสุกเสวยก็สิไปบ่
มาแกะจากนะ ตกใจ มาใกล้ด่าตกใจ โอ้ยเลย นี่จะใส่ใจอยู่คือเป็นจะทอด
พวกที่ฉันไม่ทำไมขึ้นหน้า
บ่แม่นแล้วมันแตกแล้ว แม่นแม่นเอาซะรถ
ประเดกแล้ว
แตกบ่
อันนี้เป็นพวกประเดก ประเดกที่ท่านมัน
อืม
เวียดนามบ่ได้อึดบ่
อืม
ที่ของเขาของเรานั่นซื้อ
อืมลองเลย หลังจากบ่เห็นสร้างหลายมื้อหลายวันเนาะ ก็ใกล้สิแล้วเลยเด้เฮือนใหญ่
เนี่ยย่างมาย่างมากับอยากเบะศพ
รอแต่ทาง
อืม
โอ้
มันติดแขว มันก็เลย
ติดแขวใต้เบะเบะศพพี่ถอย
ไปซบใส่
อืม
เข้าไปเบิ่งข้างในเด้อ
ทางในก็งามเฮ้ยโตสิเอาห้องได้คะแม่นตัวนอน
เอาห้องใต้
ไปไป
เอาห้องใต้นี่แล้ว
เอาห้องใต้เลยวะ เออห้องใต้นี่โอเคเลยอำเอาห้องนี้แหละ อืมน้องนัดจองห้องไว้แล้วพี่น้องเอ้ยเอาห้องนี้แหละว่าซั่น
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นสิเอาห้องใต้ว่าซั่นห้องนี้มันก็กว้างดีเดะ กว้างคักสมมุติเอาตู้เสื้อผ้ามาวางนี่แม่นบ่
แม่น
เนาะ ตู้เสื้อผ้าโตน่ะบ่วิด
ต้องวางทางนี้
<laughs> ต้องวางทางใต้ <laughs> บ่วิดมันหลาย
ตัวสะพายใหญ่
มันใหญ่
สี่บานเนาะ
แม่น
วางทางนี้
อืม
ถ้าแม่นว่า แต่ว่าต่อไปเนาะ พอดีสำนีแต่ว่าได้เตียงนอน
นี่แหละนี่มันก็สิประมาณวางนี่นี่
อืม
นี่วางนี่มานี้แล้วก็ไปนี้นี่ ก็สิพอดีโอเคเลย ก็คันแม่นว่าต่อไปเนาะมีเตียงนอนก็สิเอาแบบบ่หรูหราดอกเอาแบบธรรมดาเนาะ
แม่น เอาธรรมดา
แบบธรรมดาหั้นแหละค่ะคันสิมีเงินตอนต่อไปนี่
ธรรมดาหาหกพัน
แม่นเอาอันหนึ่งสองพันห้าก็ได้ อันสองพันห้าเต็งว่า
มีบ่
มี
อืมของเราบ่เคยซื้อเนาะ
ก็งามอยู่นะ
เราบ่เคยซื้อจักเทื่อ
เฮาก็ยังบ่มีดอกเฮาได้ยินเขาเว้าว่าสองพันห้าเฮาก็สิเฮ็ดให้เจ้าว่าซั่นเพราะว่าเฮาเคยสั่งตู้นำลาว
อืม
ลาวว่าสิเฮ็ดให้อยู่ลาวว่า ห้องนี้ก็โอเคอยู่ได้เนาะ
อืม
ห้องกลางเด้เนาะเป็นห้องไผเนาะ
แม่จื้น
แล้วคนละห้องซั่นบ่
แม่
อ้าว
แม่จื้นเอาของกลางเรา
พ่อใหญ่จ้อยห้องทางนั้น
อืม
อืม ว้าก่อขึ้นคุงเลย ติดแอร์ก็สำบายแบบมันบ่ได้ออกไปไสเนาะ
สานี่คือสิบ่ได้ติดดอก
อืม เฮาว่าพื้นว่าต่อไปพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้เว้าว่า จักยามใดเนาะคันสมมุติว่ามีแอร์มีหยังมันก็บ่ออกดอกลมหยังมันเดะน่ะ ก่อขึ้นจนสุดเลย เพื่อสาบเพื่อหยังก็เย็นดีเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อืม หมากกะทันยังมีอยู่บ่หมากกะทัน
เอาให้ เอาให้ เอา ไปเป็นคนละครึ่งนะ
ค่ะหมากกะโพดหน่วยเดียวก็ปั่นกันคนครึ่งปลาลุงเอ้ยเบิ่งดู
เอาให้กินไว้บ่กินเนาะ
แกงเหืออีกสิไปเบิ่ยเสิร์ฟอีกจักหน่อยเอะ
วันพิเศษอีกได้เออ๊
พิเศษพิโซยังกระดกกระดอแท้สู
บ่อยากเพิ่นบ่อิ่มเพิ่นเคยให้แบบให้ผู้เดียวก็ได้
โพดโพแล้วได้ ป้าแต่ปันให้เพิ่นก็ยังแบบบ่อยากเอา
ของแสบต้องแบ่งปันเลยเนาะคนเรื่องหัวควรผลคนเรื่องยิ้มไปเปิด
เออ ยิดอิจฉาบ้างแบบว่า
เราเราคืนเราคืนแทนเลยนะ
เขินแทนเขินแทนแบบว่าคิดใส่เมียหยังก็อยู่ไกลหั้นนะ หมากกะโพดหน่วยเดียวกับปันกันกินเด้อจ้าป้าลุงเอ้ยกูหวานแววค่ะนี่
แต่โอ้
แซ่บเยอะกินมาดู
แซ่บอยู่ได้หมากกะโพดข้าวเหนียวนี่แซ่บแซ่บ
มาสุดท้ายมันจะไปซื้อ
แซ่บ สงสัยอีเขียว สงสัยแม่น้องอันเนยซื้อ ทางนี้แล้วสิ
แก้มบุ๋มคือบ่มานำ
ก็ทางนี้แล้วสิเห็นได้ไรต่อบ่าตายมัน
บอกแก้มบุ๋มอยู่กับไผ
ตั้งทางนี้บ่ แกมบ่มอยู่กับน้องต้าน
เดี๋ยวเฮาสิถามเจ้า นี่นี่นะตะกี้พอสิมาขันต่ำๆนี่
บ่นะบ่ขันนะ
แล้วเฮาเอาขึ้นทั้งสูงกว่านี้เพื่อเพิ่นบ่อยากให้แนมเห็นทางนี้เด้
อ้อ อืม
ก็แล้วหาเอาขึ้นสูงไว้ซำนี้
อืม
อันที่สองเราขึ้นวางเทิงให้ด้วยแต่
อืม
ตัวเล็กอันที่สอง
เออสิขันบ่นี่นะสิ
เทคาน
อืมเทคานแล้วก็ก่อ
เทคานลอง ก่อขึ้นไป
อืม
อันนี้ก็ปล่อยโล่ง
แล้วแต่มักได้สั่งมาแล้วแหละ
เจ้าว่าได้ได้สั่ง
มักอันใดก็เฮ็ดจัง
อืม
เดี๋ยวให้ปล่อยโล่งปล่อยโล่งแล้วมันสิแนมเห็นทางนี้
ซั่น
อืม
แม่นเห็นก็สิเป็นหยัง
มันสิบ่งาม
จะเป็นหยังแนม
มันสิบ่งามหรอติ
เพิ่นสิไปขันให้พี่ช้างอ่ะ
ปลาโลงเลยนี่ก็ดีกันเลย
ไปขันพี่ช้างแต่นั่นก็ตีเพดานมานี่ตีเพดานถือว่าผิด
อืม
จบมีพี่ช้าง
โอ้ตีเพดานเออตีเพดาน
เพดานมันก็มีอยู่แล้วแหล้วแม่นทั้งตารางก็
ยาวเลย บ่
เพดานมันก็ตีโค้งยำลงมาอีก
ได้ได้สิว่า ถ้าตีเพดานเนี่ยมันสิบ่เห็นบ่นี่นะ
บ่เห็น มันสิไปเห็นได้คือค้างเลยมันก็สิบ่
เออ
เอาเพดานอัดเมียนแล้วมันยังสิเห็นอยู่เห็นก็ขึ้นไปช่องเทิงแล้วหัวป่อนไปเทิงแล้วยังมองเห็น
เห็นเลยนะ เพดานเฮาอัด นี่เด้เพดานอัดมันก็เสมอจิตเลยเลยนี่
เออเพดานมันยาวเลยเนี่ยเนาะ
อืมตียาวเลยก็ได้
โอ้ส
แล้วแต่ดอกมักแล้วก็เห็ดนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้ากับมันถ้าพ่อใหม่คะแนน
อืม น้อยให้เราก่อทางนอกนี่นะ
เออลืม
เนาะ
ดีกว่า
ลืมลืมอธิบายให้เราฟังว่าเวลาที่เพดานแผ่นผ่ามามันจะมาห้องนี้มันจะมันจะโลลวงมาใส่ตัวนี้มันบริแนมบริเห็นจุดฟืนคือคืออันผ่ามา
แม่นแม่นเรายันมาแนมเห็นคืนนี่แหละโอ้ยสิเว้ากับเราใหม่ซะ
เออนั้น บ่ใส่กับงามคือกันคันเขาใส่
บ่เห็น
แม่นแม่นแม่น
เพดานเลยมันสิกว้างมันสิมันสิโล่ง
แนมบ่เห็นดอกมันสิใส่หัวมันนะ
บ่ใส่ดอกเนาะบ่บ่ใส่ดอก
ตาดีอยู่ใด
เสียเวลาสร้างสร้างมาเฮ็ดพี่ดีกว่าเนาะ
ลืมว่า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 ใส่เพดานภายในมันก็บ่เห็นลืมว่านั่นน่ะ
แล้วแต่ดอกเห็ดหยังบ่ได้คิดไล่เบิ่งเห็ด
ลืมอธิบายให้เราฟัง
บ่บ่บ่
บ่รู้แหละ เฮาบ่ได้ว่าดอกเฮานี่
สิบอกพ่อใหญ่จ้อยใหม่คะแนนนี่อธิบายเด้อพอพอเบี้ยวเอ้ย
เออใส่บัดบัดเขาใส่เพดานเลยมันมันมันก็ลวงเลยมันก็กว้างมัน
อธิบายเด้อพ่อใหญ่จ้อยบ่ได้ฮู้เด้อ
เฮ็ดหยังบ่คิดไล่เบิ่งมันก็
ก็โล่งมันก็สูงมันก็เนาะ
บ่เคยมีบ่เคยได้มันก็แนวนี้แหละพี่น้องต้องอธิบายแล้วก็เข้าใจ
เป็นจังซี่แหละ
แม่น
นำกัน
ต้องต้องอธิบายในการแนะนำให้เพื่อนเข้าใจ
แม่น
แม่น
เพื่อเออเพื่อเพดานเพดาน
เพิ่นก็สิแนมว่าเออเข้ามาเลยสิแนมเห็นอันนี้กลางป่างอยู่หั่นนะสิบ่งามหั่นนะ แล้วต่อไปเฮาตีเพดงเพดานใส่มันก็สิบ่เห็นเนาะ
อืม
อืม แม่นแม่นแม่นบ่บ่บ่เท่ก็ได้ปล่อยโล่งไปเลย
อืมปล่อยโล่งเลย
เอาเห็นเฮือนน่ะนะบ่ร้านขายเครื่อง อยู่นะฮะ
เขาเฮ็ดนะ
งามขนาดเขาเฮ็ด ก่อมาจังซี่ยาวมาจังซี่ฮอดทางหลัง
เออ เออ
ตีเพดานเรียบยาวมาเลย
เขาบ่ได้
อืม
บัดนี้แน่เบิ่งมัน
เขาเจ้าบ่ได้เท่บ่
แบบมันเรียบเบิดเลยได้คะแนนเบิ่งนะ
แน่แน่เบิ่งมันเกลี้ยงแล้วมันก็ยาวไปคือว่ากว้างถ้ามา
สะอาดสะอ้างเลยเออ ฮะ
โลกมันมันโล่งตา
ก่อแต่ทางข้างนี่
เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังก็
มัน มันมันบอก
เขาเจ้าบ่ได้เท่หยังเลยบ่
แบบเขาใส่เพดานมันก็เป็นเหลี่ยม
บอกปล่อยโล่งมาเลยเขาตีโครงเพดานมาใส่
เออดีดีจ้ะ
อ่ะ
ก็เลียๆๆมาสุดพี่
บ่อยโล่งแล้วแหล้วนี่น่ะของ
บัดนี้เขาแนมมาแต่ผูคือว่า
ของเฮามันสิออกมาในนี่อยู่แล้วนี่
บัดนี้ปูกะโลแล้วบัดนี้เขาแนมมาแต่ผูมันอาจจะกันมัน
มันใหญ่เลยมันต้องเห็นมันหอมเนาะ
มันกว้างได้เฮ็ดแบบนี้นะ
ขาวมา มันขาวแนมเบิ่งคือว่าโอ้
แม่นแม่ ก็อันนี้ก็
แบบมันล่วงเลยนี่
สะอ้างกว้างขวาง
โย พอยายจ้อยสิมาเฮ็ดได้ต่ำๆน่ะมันแห่งสิมืดได้คือแล้วก็
เออ
อย่าคือเฮือนเตี้ยนะมันบ่งาม
แบบคือเฮือนเตี้ยแท้นี่
เพิ่นให้มื้อนั้นน่ะเพิ่นว่าต้องต่ำๆซำนี้เพิ่นน่ะ
ปาโธ่อย่าไปเฮ็ดนะ
เอาสิ
ไอ้พวกคิดถ้าได้ที่ว่าเอาสูงๆกว่า
ไม่ยาก
เออ
นั้นนี่
เออ
เห็ดนี่คืออะไรดิเห็ดคือกบหนัง
เออเออเออคันว่านั่นน่ะ คันว่า
บ่เอาบ่เอาเฮ้ยแบบนั้นน่ะมันขี้ร้ายว่ะ
ปล่อยโลกเลยเนาะอืมบ่เท่บ่เท่
มันขี้ร้าย
เห็นว่ากระตู้กบหนัง
บ่มันขี้ร้ายแบบเฮาก่อออกมายาวเลยเด้นี่ทางนี้มันก็สิโล่งเลยสมมุติว่า
มันสิโล่งเลยมันสิแบบ
แม
อืม่แม่นแม่น
น พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิดำลาพาจากแล้วพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อป้าลุงเอ้ย
นี่เต้นนี่นี่
ฝากเบิ่งฝากชมต่อไปสบายด
สบายดีพี่
ี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
น้อง